งานคือรายได้และเป็นฐานชื่อเสียงและเกียรติยศ ไม่ว่าเราจะทำงานในตำแหน่งใดในองค์กร เราต้องการงานที่เรารับผิดชอบมาสำเร็จราบรื่น มีผลงาน มีความก้าวหน้าในอาชีพการงาน ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน ได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชา เคล็ดฮวงจุ้ยจะทำให้โต๊ะทำงานของเรามีความสำเร็จสมบูรณ์ เคล็ดลับแรกลักษณะของโต๊ะทำงาน ขาโต๊ะมั่นคง การงานมั่นคง โต๊ะทำงานเราไม่มีแผงปิดทางด้านหน้า บุคคลภายนอกเห็นเข่าของเจ้าของโต๊ะได้ชัดเจน ส่งผลให้เพื่อนร่วมงานขาดความเชื่อมั่นในตัวของเจ้าของโต๊ะ โต๊ะทำงานที่มีลิ้นชักไม่สามารถล็อกได้ จะส่งผลให้ข้อมูลทางความลับในการทำงานรั่วไหล ในปัจจุบันพบว่ามีลิ้นชักที่สามารถจะเคลื่อนย้ายได้ จะส่งผลให้ผลงานในการทำงานไม่ได้มาตรฐานเท่าที่ตั้งไว้ การแก้ไขไม่ควรเคลื่อนย้าย ควรจะยึดติดอยู่ใต้โต๊ะของเรา วัสดุที่ ทำโต๊ะทำงานได้ดีที่สุดคือไม้ หรือมีสีธาตุไม้ หากเราไม่ได้ใช้วัสดุธาตุไม้หรือสีธาตุไม้แล้วนั้น ให้ปลูกต้นไม้ โดยเลี่ยงต้นกระบองเพชร ในส่วนของเก้าอี้ จะต้องมั่นคง เคลื่อนตัวได้สะดวก ในลักษณะของเก้าอี้เมื่อนั่งลงแล้วส่งเสียงดังคล้ายชำรุด จะเกิดปัญหาอุปสรรคหยุมหยิมในการทำงาน ในส่วนของพนักพิง เมื่อพิงแล้วเหมือนหงายไปทางด้านหลัง จะส่งผลเสียในลักษณะผู้ให้การสนับสนุน พนักพิงเมื่อนั่งแล้วเหมือนงุ้มมาทางด้านหน้า จะส่งผลให้การทำงานอยู่ภายใต้ภาวะกดดัน หากพนักพิงของเก้าอี้ที่เหมาะสมแล้วดีนั้น จะต้องอย่างน้อยสูงเสมอไหล่ เป็นสัญลักษณ์ของได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน ได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชา เคล็ดลับที่ 2 เป็นเคล็ดลับพิเศษในการจัดโต๊ะทำงานเพื่อเสริมความเจริญก้าวหน้า โดยเริ่มจากตำแหน่งมังกรเขียว เป็นพื้นที่ด้านซ้ายของโต๊ะทำงาน ตำแหน่งที่ 1 พื้นที่ด้านซ้ายบน คือตำแหน่งคลังแห่งความรู้ ให้วางตำราที่เกี่ยวข้องกับอาชีพของท่าน เป็นการเสริมความน่าเชื่อถือ ภาพลักษณ์ที่ทรงภูมิ มีความรู้ ความเชี่ยวชาญของเจ้าของโต๊ะ เช่น หากเป็นสถาปนิก ให้วางเกี่ยวกับตำราทางเทศบัญญัติ เป็นวิศวกร วางตำราการคำนวณโครงสร้าง ทนายความ วางประมวลกฎหมาย ตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งแห่งการสื่อสาร บริเวณพื้นที่ซ้ายมือด้านล่างของเจ้าของโต๊ะ วางเครื่องมือสื่อสาร เช่น สมาร์ทโฟน iPad หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้เกี่ยวกับงาน เพื่อเสริมการติดต่อจากลูกค้า เจรจาการค้าเพิ่มยอดขาย 3. ตำแหน่งนกหงแดง ตำแหน่งวิสัยทัศน์ อยู่บริเวณหน้าโต๊ะ ควรเปิดโล่ง เพื่อให้เจ้าของโต๊ะมีความคิดสร้างสรรค์ จัดงานได้อย่างเป็นระบบ หากตำแหน่งดังกล่าวเป็นจอคอมพิวเตอร์ ให้ใส่ภาพ background เป็นภาพวิวลักษณะ เป็นพื้นที่โปร่งโล่ง ดูสบายตา เช่น ท้องทุ่ง หรือเป็นภาพของปลาทอง ปลาคราฟ ที่มีลักษณะเคลื่อนไหว ไม่ใช้ภาพวิวลักษณะเวิ้งว้าง โดดเดี่ยว เช่น ทะเลที่มองไม่เห็นฝั่ง ทะเลทรายที่ดูแล้วสุดลูกหูลูกตา ต้นไม้ยืนต้นตาย ภาพสัตว์ที่ดุร้าย ตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งเสือขาว อยู่ด้านขวามือของเจ้าของโต๊ะ ตำแหน่งที่ 4 บริเวณพื้นที่ขวามือด้านบน เป็นตำแหน่งแห่งความสำเร็จของงาน จัดวางเอกสารหรืองานที่ทำเสร็จแล้ว เคล็ดลับนี้เป็นลักษณะการส่งต่องาน เพื่อให้คนที่ประสานงานต่อจากเรา เพิ่มประสิทธิภาพทั้งทางด้านระยะเวลาและผลงาน ให้การทำงานสำเร็จเร็วขึ้น ตำแหน่งที่ 5 บริเวณพื้นที่ขวามือด้านล่างของเจ้าของโต๊ะ คือตำแหน่งมุมส่วนตัว ให้วางอุปกรณ์เครื่องเขียน ดินสอปากกา ส่งผลให้งานราบรื่น เคล็ดลับที่ 3 การวางเคล็ดวัตถุบนโต๊ะทำงานเพื่อความก้าวหน้าในอาชีพการงาน ด้านซ้ายของโต๊ะทำงาน ให้กระตุ้นด้วยสิ่งของเคลื่อนไหว เช่น นาฬิกาตั้งโต๊ะ หรืออุปกรณ์ตกแต่งที่มีการเคลื่อนไหว บริเวณหน้าโต๊ะทำงานควรเป็นพื้นที่โล่ง หากหน้าโต๊ะเป็นกำแพงหรือโต๊ะทำงานที่หันหน้าชนกัน ให้วางลูกแก้วเพื่อลดความกดดัน เพิ่มวิสัยทัศน์ให้กับเจ้าของโต๊ะทำงาน ด้านขวาของโต๊ะทำงาน ผมแนะนำให้วางถาดพลัง เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในการติดต่อสื่อสาร กับบุคคลทั้งภายในและภายนอกขององค์กร ด้านหลังโต๊ะทำงานควรเป็นผนังทึบตัน หากมีหน้าต่างให้ใส่ม่านหรือมู่ลี่ลักษณะทึบแสง ในลักษณะที่แสงไม่สามารถลอดผ่านได้ ห้ามใช้ม่านหรือมู่ลี่สีธาตุน้ำ ได้แก่สีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำ ส่งผลเสียผู้ช่วยเหลือไม่จริงใจ ผู้สนับสนุนสนับสนุนอย่างมีเงื่อนไข หากหน้าโต๊ะเป็นกำแพงหรือโต๊ะทำงานที่หันหน้าชนกัน หรือหลังโต๊ะเป็นทางเดิน หรือพื้นที่โล่ง ให้หาหมอนมาอิงหลัง เป็นสีโทนธาตุดิน เช่นสีครีม สีเทา สี earth tone ให้ดียิ่งขึ้น ควรเป็นหมอนอิงที่มีลายรูปลักษณ์เป็นภูเขา โต๊ะทำงานในหลักฮวงจุ้ยมีความสำคัญและมีเนื้อหามาก ไม่สามารถแนะนำให้จบในคลิปเดียวได้ ใน EP 1 นี้พูดถึงเคล็ดลับในการจัดโต๊ะทำงาน ส่วน EP ที่ 2 แนะนำตำแหน่งที่ตั้ง และข้อพึงระวังในการจัดโต๊ะทำงาน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ